สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องชายหล่านะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมาใส่ถุงอินทผลัมนะครับผม ถึงฤดูกาลต้องใส่ถุงอินทผลัมแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะครับ ผลัมจะสุกหน้าร้อนนะครับผมพี่น้อง ผลัมอิสราเอลนะครับ ก็ใส่บ่ยากนะครับผมพี่น้อง ซุบเข้าเลยนะครับผม แล้วก็เอาสายเคเบิลไทนะครับ รัดไว้นะครับ ใส่ไว้นะครับ เพื่อเวลาลูกมันสุกแล้วนะครับ ลูกมันจะร่วงลงพื้นนะครับพี่น้อง อันนี้เฮาบ่ให้มันร่วงลงพื้นเนาะ ให้มันร่วงลงในถุงนะครับผมพี่น้อง ถ้ามันมีหมากที่มันร่วงลงก่อน เฮาก็เอาออกนะครับ เก็บออกก่อนนะครับผมนี่ แล้วก็วิธีการเก็บ เฮาก็จะเก็บแบบนี้นะครับ เปิดก้นถุงแบบนี้ แล้วก็เก็บเอานะครับผมพี่น้อง แล้วก็มัดไว้คือเก่านะครับผม รอให้ลูกรุ่นต่อไปมันสุกร่วงลงอีกนะครับผม เฮ็ดแบบนี้มันสิเก็บได้เรื่อยๆนะครับผม เฮาจะบ่ได้สั่นเก็บเทื่อเดียวนะครับผม การทำงานของน้องชายหล่ามื้อนี้นะครับผมพี่น้อง ใส่ถุงแบบนี้ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง กันนกไว้ได้พร้อมนะครับ นกจะมาจิกนะครับ เพราะว่าถ้าลูกมันสุกแล้วนี่มันจะหวาน มันจะแซ่บเนาะ นกจะมาจิกหลายนะครับ กันไว้แบบนี้นะครับ มดก็จะจิก เอ้ย นกก็จะจิกบ่ได้ เว้าผิด <laughs> นะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่น้องชายหล่าใส่เสร็จแล้วนะครับ ช่วงข้างใต้นะครับ ช่วงล่างแล้วนี่ใส่เสร็จแล้ว เหลือช่วงบนนะครับ ต้องปีนขึ้นไปเทิงนะครับ พี่น้องนี่ สวยงามนะครับผม นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง นี่ อันนี้ที่ยังบ่ทันได้ใส่นะครับ น้องชายหล่าก็สิใส่ต่อให้มันเสร็จนะครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปน้องชายหล่านะครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องชายหล่านำแหน่เด้อครับผม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายหล่าได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม เพื่อเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งของน้องชายหล่าเนาะครับผมพี่น้อง ถ้าขาดพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปน้องชายหล่าไปก็ น้องชายหล่าก็คือสิบ่มีมื้อนี้นะครับผม เฮ็ดคลิปมาฮอดมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผม ที่คอยให้กำลังใจน้องชายหล่าตลอดเสมอมาครับผม